เน่คะ นี่โดนอะไรมาคะ เนี่ย
หักยังอ่ะ
ไม่แกะนะ
ไม่แกะ
เจ็บเหรอ
เจ็บ
ไหนดูซิทายายัง ทายายัง
ทายาแล้ว
แล้วหนูโดนอะไรมาคะ
นี่หักไงหักหรือยังเนี่ย
หักแล้วค่ะ
หักแล้วทำไมอ่ะ
ก็มันหักอะค่ะ หนูยังไม่บอกแม่เลยอ่ะเดี๋ยวแม่ติดให้เนี่ยหนูโดนอะไรมา
นี่
โดนอะไรมาคะ โดนอะไรอ่ะ
ถ่าย นี่
ได้ได้เดี๋ยวแม่ติดให้ แต่หนูตอบแม่ก่อนสิโดนอะไรมาคะ โดนอะไรมาคะ เนี่ย เนี่ย โดนอะไรอ่ะ ไม่ตอบเหรอ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบงั้นแกะแผลนะ
ไม่ตอบ
ตอบโดนอะไรคะ
โดนตัวนะ
ม้าอะไรคะ
มายุกิ
หรอทำไมอ่ะหนูเอาขาลงไปหรอ
หนูเอาขาลงไป
หรอแล้วเจ็บไหมอ่ะ
เจ็บ
เลือดออกหรอ
เจ็บออก
แล้วหนูทายายัง
ยัง
นั่งหรอ นั่งเหรอคะ นี่แกะแกะแกะ
ไม่แกะ
ทำไมอ่ะ
เป็นแผล
เจ็บหรอ
เจ็บ
เจ็บมากไหม
เป็นแผล
หรอ
โอ้ย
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 โอ้ย